หน้า
อ่าวันนี้เด็กๆก็เข้ามาแต่ง หน้าแต่งหยังอยู่ในห้องเด้อ วันนี้ก็สิมีมาลัยเซอร์ไพรส์จากพ่อสุ
ก็เป็นอย่างหนูอยู่ไกลแม่เน่
พ่อสุกับ ป๋าเปียก ไลฟ์สดเมื่อวานแล้วก็โอนสดๆเมื่อเช้านี้
ขอบคุณนะคะ
แก้มชุด
ขอบคุณพ่อสู่กับพ่อป่าเปีย
แล้วก็มีอีก แล้วก็มีอีกแล้วมีอีก
ป่าเปียกค่ะ
แล้วก็มีอีกนะคะ
อันนี้ยาย
นี่กดเว้นไว้
แม่ของฉันไหมอ่ะ ไม่มีของฉันบ้างเหรอ
มากดก็ได้เหรอ บอจ้ะ
เอาคือว่ามีของฉันวะ
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชุดนี้เป็นชุดที่เข้ามาในอยู่กับสาวน้อยแล้วค่ะ
โอ้ย
น่ะได้ใส่อยู่แค่สองครั้ง
นะ อันนี้ให้อันนี้ขอมอบชุดต่อน้องหมิวนะคะกาให้น้องไปสานต่อด้วยค่ะกาขอให้น้องดังๆปังๆด้วยคนเมตตาหลายๆเนาะอันนี้ก็
อีหลีติ เอาเอาถามได้
ค่ะอันนี้ความจริงค่ะก็มอบให้น้องเพราะว่าชุดนี้ก็บ่ค่อยได้ใส่พร้อมนะคะเพราะว่า
เอาขึ้น
ก็เลยมอบให้น้องเนี่ย
ซื้อมาแต่เพชรเพชรลำเพลิน
นี่ผมมอบให้น้องนะคะ
อีก
ค่ะ
ชุดลำเพลินอีกชุดหนึ่ง
ชุดลำเพลินชุดไหน
สีส้ม
สีส้ม
เอาขึ้นให้หลายเท่าแบบนี้ให้ใส่นั่นเอง
ก็อันนี้เด้ออันนี้เป็น เป็นชุดของอ่า
แม่แม่นุ้ย
แม่นุ้ย แต่ก่อนแค่ตัดให้น้องแก้มแบบนี้น้องแก้มไม่ได้ใส่ค่ะก็เลย
เอาให้น้องอีกตัวหนึ่ง
ขอ แม่นุ้ยมาให้น้องหมิว
ใช่มันพ่อแปดได้ไหม
เนี่ยค่ะนี่ค่ะ
อันนี้นะคะ
เป็นโขก
นี่เป็นชุดลำเพลินนะคะพ่อแม่อันนี้ก็สิมอบให้น้องอีกตัวหนึ่งให้น้องใส่ไปต่อยอดนะคะเพราะน้องท่านได้มีชุดเพชร
ที่เพิ่งมอบ
มอบหายังแต่เจ้าของยังบ่พอใจ
ยังไม่มีเลยล่ะชุดเพชรกับชุดลำเพลินนะคะพ่อแม่
เอาถามว่ามอบยังจะของคือไปใส่จังไหน
อันนี้ก็สิมอบให้น้องอีกตัวหนึ่งด้วยจ้า
เอาให้
ค่ะ
ขอบคุณพี่แก้มด้วย
ค่ะ
ยังก็ใจชุดผู้หญิงเลย
ดีใจอ่ะ ขอบคุณ
อ๋อถุงถุงแถมถุงแถมถุง แถมถุง
เดี๋ยวใส่ไปได้ถึง
นี่นะคะครั้งแรก
พูดผีแก้มเลยค่ะ
ชุดเอาไว้มันก็บ่ได้ใส่นะคะเนาะชุดแรกๆเลยที่ว่ามาอยู่สาวน้อย
นี่ละใส่มือนี้ละประเดิมของใหม่เลย
ไปหาใส่ก็บ่ได้ค่ะ ไปซื้อใส่ก็บ่มีเพราะว่าตอนแรกอ่ะเฮาบ่รู้จักว่าร้านใด ก็เลยแบบ ไปทักไปทักในเพจชุดหมอลำเก่า บัดนี้อั่น พอไปได้ไปเห็นอยู่ของชุดของนางเอก ของ
ไหนตัวใหญ่กว่าของน้องน้องตัวหน่อย
พี่ ลำเพลินน่ะ
ชมพูสวยมากเลยอ่ะชุดชมพูสวยสวย
ได้ใส่อยู่สองเที่ยมั้งชุดเนี่ย
ไม่ค่อยได้ใส่
แม่นางเอกนาย
ครับ
โอเค
ค่ะพ่อแม่ วันนี้เขาก็ได้ทำการส่งมอบให้น้องแล้วนะคะก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็รักษาดีๆเด้อบัดนี้เนาะ
อีหนูไปแฟนด้วยพุ่นแก้มเอาไปแฟนด้วยพุ่น
เอาไว้นั่นก่อน
บ่แม่อีเฮ็ดพวงมาลัย
งานยากเหรอเบิ่ง
นี่อีหนูย่างเข้าไปเนี่ยข้ามแท็บเล็ตอีหนูไปนี่
แต่ชุดชมพู่เดี๋ยวใส่มือนี้แล้วเนาะชุดชมพู่เนาะ
โอ้ให้ได้ใส่เด้อแม่เด้ออีหล่าอีหนูใส่ให้
หลายๆนะแม่เด้อ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณแม่เอ้ยเบิ่งกันเลี้ยงกันไปเอาไว้มันก็บ่มีคนใส่ค่ะ
ไปใส่ต่อบัดนี้
เพราะว่าอั่นพ่อเจ้านายอีซื้อชุดให้น้องแก้มอีกอยู่ ได้ยินบ่น้อ
ลาเบิงอยู่ลาเบิงอยู่
ได้ยินบ่พ่อเจ้านาย
มัดมัดพุ่ง
ได้ยินข่าวว่าจะซื้อชุดให้น้องแก้มอยู่เด้อชุดเพชรว่าซั่นว่า
พุ่งถุงชนกับ
นี่ก็คือเด็กๆก็จะอยู่ในห้องแต่งหน้าแต่งนั่นกัน
ลงผิวไปทั้งหลัง
ไม่ลง
พ่อพ่อก็จะไป
เอ้า
พ่อพ่อก็จะไป นั่งโต๊ะก่อน
ลงไหนนี่นะพี่ถึงไปเปลี่ยนชุดละ ชุดไปของหน้า
นี่ให้ใจชุดนี้ล่ะ ฉันถามฉันถามกูไก่แล้วไม่สั้นก็เท่านี้
เออเออเออถือว่าโอเคอยู่ถือว่าเรียบร้อยอยู่
โอเคค่ะบอก
เพิ่งได้สั่น
ของหนู กางเกงสุภาพพร้อมเข็มขัดแล้วก็เสื้อยืดขาว
เออเออแบบสั้นน่ะ
แม่ไปทานข้างนอกก่อนนะไม่พอกินไม่ได้
แต่ว่ายืนใกล้แน่อยู่ดอก
อ่ะ
สิลงผิว
แต่ว่ายืนน่ะใกล้
ตอนนี้เขาก็เบิ้งอ่าเอกน้องเอกแต่งหน้าตัวก่อนเด้อจ้า
แต่
ตอนนี้เพราะว่าเสียงดนตรี เพราะว่าเสียงดนตรีมันดังเกินเอาออกไปข้างนอกก็ได้
อายคือเสือ
ดูเอกเขาแต่งหน้าไปก่อน กำลังใจเยอะแยะพวกค่ะ ออกไปข้างนอกก็ได้เสียงดังมาก
ห่อนได้หนิงาออก
เก็บผมก็เก็บบ่เบิดทุกอย่าง
ใจบ่เบิด
นี่ได้หนู
ตอนนี้เนี่ยลูกก็ลงผิวอยู่เด้อ
แม่ออกไปท้ายมันยังมาครบเอแปดนาที
เบิ่งในนี่หลายเป็นหยังมันไปข้างนอกเสียงมันดัง ฝนก็ตกอีก
นะ มันมีใครเห็นแต่ที่เราไปบอกคนในบ้าน คือไผ่คือกัน แต่ว่าต้องผมอะไรดิ
เบิ่งหน้าตาคนขมักเขม้นลงผิวค่ะ
ใส่กับผม ขนาดใส่กับของเห็น มันพอดีโหด
ลงด้วยความโกรธแค้น
มันพอดีแบบว่า มันติดขาไงมันติดขาเขาโลกมันโผล่แล้ว เอา ต่ออะไรคือเป็นคน เป็นโมขั้วหรอ
นะ
ถ้าหนูใส่ชุดขาวซะนี่หนูต้องใส่ซับในด้วยนะ
เรียบร้อยแล้วสิ หืม
สเตซับในอ่ะ
หลับตาหลับ นักข่าวแล้ว
ไม่ใช่อยู่
เรียบร้อยแล้วว่ะ
อืมไม่ใช่ถุงน่องหนูนะ
มา
ไม่ใช่ถุงน่อง
อ๋ออ๋อ เอาครีมให้อ้ายไหมลูก ปาดฮ้อนเท่าบัดเนี่ย
เนี่ยนะคือ ใส่แม่ผัดถุงที่แม่บอกว่าแม่เห็นคือบ่เห็น
อยู่ในตะกร้าไอ้หนูสีเขียวเนี่ยไอ้หนูคือไม่ได้เอากลับบ้าน
เรากลับไปแล้วมา
บอ ไม่เห็นอยู่
ตอนมาอะนะ
เออ ตอนที่หนูเอาเสื้อผ้าที่พี่น้องหมิวออกอะนะ แม่เห็นอยู่
หนาว ลง
สถานการณ์ตอนนี้นะคะ โอ้ย่างแห้งพี่น้องเอ้ย ชุ่มฉ่ำขนาด
เว้ยก็คือแม่เสือได้ไหมเสือที่อยู่ตัวหัว
เพราะข้างหลังนี่เป็นอ่าอ่า
มามา
เขา
มา
ทำชุด
อ๋อแบบแบบเอา
เอาไปถ่ายใกล้ๆไปได้ค่ะเพราะว่าที่ไหนถ่ายแต่เบื้องแต่ข้างในหลายก็ย่านพวกเจ้าเบื่อก็เลย ไปส่องตรงที่เขาแต่งชุดใส่หยังค่ะเบิ่ง สถานการณ์ฝนเนี่ยเอิญ
เกแล้ว
ไอ้หนูพี่
บอก ถ่ายพี่เอก พี่เอกคนหล่อ
เพื่อเธอ
นี่บอใส่เสื้อสีม่วงนี่บอคุณถึง
เอ้ย
ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปด้วยจ้า
มันเนียน